อีคิว อีคิวลูก หนูมานอนอะไรอยู่ตรงนี้ มา ออกมาเร็ว ออกมากินข้าวเร็ว มา มาหม่ำเร็ว มาลูกมา มา มาหม่ำนี่เร็ว แม่เรียกตั้งนาน นึกว่าหายไปไหน อีคิว มา มา มาเร็ว มาหาแม่เร็ว ออกมา มาเร็วเร็ว มา มา มาหม่ำเนี่ยเร็ว มา มาหม่ำเร็ว นี่ นี่ อะไรนี่ โอ้ย เก่งจังเลย เอาลูกอะ กว่าจะตื่น แม่เรียกตั้งนานมากินข้าว มากินข้าว ก็ไม่เห็นออกมาเลย อร่อยไหมครับ หืม วันนี้เป็นเด็กญี่ปุ่น <laughs> กินอาหารญี่ปุ่นเหรอลูก มาม่าครับ มาลูก เอาลูกอะ อ๋อ เก่งจังเลย แม่เรียกว่าไอคิวไปไหน ไอคิวไปไหน อ่ะ กินผักด้วย เอา กินผักด้วยลูก อร่อยไหม เก่งจัง กินผักด้วย มัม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 